ช่างมันนะกูจำไม่ได้ ไปเล่นละครไปเล่นหนังใหญ่หนึ่งเรื่องมีพระเอกกับนางเอก
ได้ครับ มีพระเอกกับนางเอก
อยู่ที่มึงจะเลือกอะไรถ้าเป็นนางเอกแสดงสองตัวนี้แสดงเป็นผึ้ง
แสดงเป็นผึ้ง
ใช่ ถ้าเป็นนางเอกนางเอกก็อยู่ในถ้ำอย่างเดียวไม่ต้องออกไปไหนแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผัวผัวก็ต้องออกจากถ้ำไปหาน้ำผึ้งเพื่อมาให้เมีย
จริงป่ะพี่
จริง
ถ้างั้นผมเป็นนางเอกพี่
เป็นนางเอก
ผมเป็นนางเอก
ถ้าเป็นนางเอกมันไม่มีอะไรมากเรายืนอยู่เฉยๆยืนพับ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 ก็บอกว่าพี่จ๋าพี่จ๋าเช้าแล้วจ้าไปหาอาหารหน่อย
ครับ จ้ะ
และตัวผัวจะบอกว่าน้องหิวแล้วเหรอจ๊ะ
อ่าฮะ
และตัวเมียก็บอกว่าหิวแล้วจ้ะ
อ่าฮะ
แค่นั้นแล้วก็วิ่งแล้วกูก็บินไป
อ่า
พอกูกลับมาเอาน้ำผึ้งมาให้มึงต้องถามกูหนึ่งคำเท่านั้น
ว่า
ถามคำว่า ไหนละจ๊ะน้ำผึ้ง
จ้ะ
ตกลงไหม
ตกลง
แต่ว่าแสดงเปล่าๆมันจะเงียบไป music ยืนข้างบน
เอาละครับ สวมวิญญาณเป็นผึ้งนะผึ้งตัวผู้กับผึ้งตัวเมีย
เช้าแล้วจ้ะพี่จ๋า ได้เวลาออกไปหาน้ำผึ้งแล้วจ้า
หิวแล้วเหรอจ๊ะ
หิวแล้วจ้า
งั้นรอพี่สักครู่นะ
ดูครับ ตัวผู้ออกไปหาน้ำผึ้งครับแม่จ๋า อะไรจะเกิดขึ้น ตัวผู้กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไหนล่ะจ้าน้ำผึ้ง
อิ่มไหมจ๊ะ
มานี่
ครับ
คุยกันข้างนอกไง
อะไรอ่ะ
ผมอยากเปลี่ยนตัวแสดง
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นตัวผู้แล้วกัน
ไอ้ปอนมึงนี่เรื่องมากจริงๆนะเนี่ย
ถ้าก็ผมเล่นตัวเมียไม่ถนัด
มึงไม่ขนาดนั้นนะ
ใช่
มึงอยากเป็นตัวเมียเหรอ
ผมอยากเป็นตัวผู้
อยากเป็นตัวผู้ ตกลง music
ดูครับเปลี่ยนการเล่นบ้างครับ
พี่จ๋าพี่จ๋า
เจ้า
จ๋า
เช้าแล้วจ้าไปหาอาหารให้หน่อย
หิวแล้วเหรอจ๊ะ
หิวแล้วจ้า
เอาสิงั้น
ออกไปหาน้ำผึ้งครับหวังว่าจะแก้แค้นครับท่านผู้ชมฮะ เจ้าปอนครับ อมน้ำผึ้งมาเต็มที่เลยครับท่านผู้ชมฮะ
กูบอกให้มึงไปหาน้ำผึ้งไงป่านนี้มึงเพิ่งมาเหรอกูก็มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูเป็นคนขี้หิวถ้ากูหิวแล้วกูก็ต้องเกิดอารมณ์โมโหถ้าโมโหอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากกินไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นแล้วน้ำผึ้งจะดีแค่ไหนน้ำผึ้งเดือน5หรือเปล่าหรือน้ำผึ้งเดือน6ถ้าน้ำผึ้ง อยู่ไหนละจ๊ะน้ำผึ้ง
เมื่อกี้เนี่ยมึงต้องพูดพอพี่บินมาถึงใช่ไหมพึบพับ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 ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
หนูถามพี่เลยว่าไหนละจ๊ะน้ำผึ้ง
อ้าวกูเล่นจริงเหรอวะ
ใช่มึงเล่ พี่
เอา music เริ่มใหม่
เดี๋ยวเจอกูไอ้เดี๋ยวมึง
พี่จ๋าพี่จ๋าอย่าเพิ่งไปพี่ไอ้เหี้ยมานี่ พี่จ๋า
รีบร้อนครับท่านผู้ชมครับ
ลืม
เช้าเลยจ้าไปหาน้ำผึ้งให้หน่อย
หิวแล้วนะจ๊ะ
หิวนะจ้า
รอแป๊บ
จ้า
ดูครับออกไปหาน้ำผึ้งครับท่านผู้ชมครับ อะไรจะเกิดขึ้นในชมงานการแสดงเจ้าปอนกัดเอาให้เต็มที่ครับ
ไหนเลยจ้าน้ำผึ้ง รองเท้าเลอะเลย
ฮะ
รองเท้าเลอะเลย
ไอ้เหี้ยแล้วปากเหม็นชิบหายเลยเนี่ยใครเนี่ย พี่ทำไมพี่ไม่ได้ตามบทเลยอะพี่
เอางี้เอาเป็นว่ามึงกับกูเนี่ยสองคนเป็นเพื่อนกันโอกาสหน้าค่อยเจอกันอ้าวตดเหรอ
เปล่าเลย
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เราสองคนคือเพื่อนกัน
ใช่พี่กับผมเป็นเพื่อนกัน
เราแยกทางกันวันนี้ต่างคนต่างไปหางานทำแต่อย่าลืม
ครับผม
ว่ามึงไอ้ปอน
ครับ
กับกูวิหกคือเพื่อนรักกัน
ได้ครับ
แล้วเราค่อยเจอกัน
วิหกใช่ไหม
วิหก
โอเคปอน
โอเค
เจอกันครับ